对抗命运轨迹，会选择逃避，无魂融合着渐行渐近的距离。嬉笑中被隐去你脸上的痕迹，奋不顾身的训练，流泪的流离，步步回首，满地零落一片狼藉，扬起信念，书写一片华丽崛起。没什么能够取代我们习惯一体，不抛弃不放弃。生命中流淌着悲喜叹息，谁能坚守正义？那一段刻下并肩前行的记忆，值得被珍惜。漫长又短暂的四季，如果一点经历，这5年揉碎的别离，所有的哭泣，入侵的勇气，遥远的距离，都编织在青春的梦里。当我们重聚，疯狂被铭记，热泪盈眶的记忆，不抛弃不放弃。
ความเดิมตอนที่แล้ว
สำหรับพวกเราแล้วภัยที่แท้จริงคือทีมที่ส่งมาจากสำนักวิญญาณยุทธต่างหาก
น้องหัวอูอยู่ไหมข้าจะมาขอโทษนาง
ขึ้นรถสิ
ที่ประหลาดแห่งนี้ อีกาเต็มไปหมด นอกนั้นไม่เห็นมีอะไรเลย
ทุกคนนิ่งๆก่อนเกิดเรื่องแล้ว
ข้าศึกโม
ไอเทมวลพลัง
ถ้าทางกดดันขั้นสุดเป็นวิญญาณพรหมยุทธ์
ตอนที่91
วิญญาณพรหมยุทธ์เหรอ
วิญญาณพรหมยุทธ์ พวกเจ้าไปจัดการ ส่วนเด็กพวกนี้ข้าจัดการเอง ตามไป
รุ่นพี่จะไม่เป็นไรใช่ไหม
ดูจากฝีมือเมื่อครู่ คิดว่าคงจะดีขึ้นแล้วล่ะคนชุดดำ10 กว่าคนไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าพวกเรานี่สิ
พวกเจ้าอายุยังน้อยแต่ก็พอมีฝีมือบ้างเหมือนกันเสียดายที่คงต้องมาตายวันนี้ ทักษะที่7กายแท้อินทรีทอง
อ๋อ เทพปีศาจสีม่วง ทุกคนระวังด้านหลังยังมีราชาวิญญาณอีก2 คน
พี่ซาน จะทำไงดีอีกฝ่ายมีคนหนึ่งเป็นแค่รองราชธินานามพรหมยุทธ์เป็นราชาวิญญาณอีกสอง
แรงกดที่เขาปล่อยมาไม่น้อยกว่าปีศาจเฒ่าในตอนนั้นเลย สขอเท่าเคมีวงแหวนวิญญาณก็อาจพอสู้ได้
เอาละทุกคนเรามาสู้ด้วยกัน
นายน้อยซานไทหลงขอสู้ถวายชีวิต
ดี เราจะใช้ค่ายกลค้อนมนุษย์ดาวตกชิงโจมตีการป้องกัน เสอู หากประชิดตัวได้ให้ใช้8กระบวนสังหารไทหลงจิงหลิงหงหยวนเจี้ยงจูป้องกันราชาวิญญาณที่อยู่ด้านหลัง
ได้
ได้
เฮ้ยหลงเด็กๆมีอันตรายรีบสลัดคู่ต่อสู้ให้หลุดแล้วไปช่วยเด็กๆกัน
ค่ะ ทักษะที่7กายแท้มังกรชาติ
เฮ้ออยากสู้ให้จบเร็วๆงั้นเหรอไม่ง่ายนักหรอกทักษะที่6รอฟันเฟือง
เกล็ดของข้า ทำร้ายข้าไม่ว่าแต่ทำลายเกล็ดข้าไม่ได้ คราวนี้กล้ามาหาเรื่องแม่เจ้าถึงนี่เลยงั้นเหรอ เจ้าสมบัติเรื่องชื่อ1เรียกพลัง3เรียกวิญญาณ
เฮ้ย ทักษะที่สี่ฝนดาวตกพยัคฆ์เขา
ทักษะที่สี่ เงาโลกันแยกร่าง
ทักษะที่สี่พญาหงส์คำรามทลายสวรรค์
ทักษะที่6กายทองปีคำราม กลุ่มของพวกเราส่วนใหญ่ล้วนแต่เป็นเด็ก นึกไม่ถึงว่าพวกเจ้าจะกล้าลงมืออย่างโหดเหี้ยม ข้าว่าจะเอาตัวเองให้รอดก่อนดีกว่าวันนี้ต่อให้พวกเจ้ามีปีกก็ไม่มีทางจะหนีพ้นมาระหับ ทักษะที่7กายแท้วิญญาณยุทธ ทักษะที่7เฮ้ย เฮ้ย กายแท้นกคู่ เฮ้ย
ฮะ หักปีกของเขาได้ง่ายดายขนาดนี้เลยเหรอ
ที่เขาแสดงคงเป็นทักษะวิญญาณป้องกันกลับไม่ได้ผลใดๆ
ทำไมแสงสีทองบนตัวเขาถึงเด่นชัดขึ้นล่ะ
อ๋อ
หรือว่าแผ่นดินโต้หลัวมีสัตว์ประเภทหนึ่งเรียกว่าอินทรีแม่อินทรีจะหักปีกลูกของมันตอนที่พวกมันเริ่มหัดบินดังนั้นกระดูกส่วนปีกที่งอกออกมามันจึงมีความแข็งแกร่งยิ่งขึ้นหรือว่า
พี่ข้าลงมือนะ
<laughs> เดิมทีข้าก็แค่อยากเห็นฝีมือพวกเจ้าแต่พอได้เห็นที่จริงแล้วก็ไม่เท่าไรเลย คราวนี้ตาข้าบ้าง
สู้กลับมา
ทักษะที่8ชุบร่างอาบโลหิต
โอกาสดีละ ทักษะที่หนึ่งคันศรสลาตัน
ผมแย่แล้ว หมดเวลาไส้กรอกเห็ดบินแล้วกลับมาทุกคนกลับมา
เฮ้ย จ้า
ฮะ สู้
เฮ้ย
ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน
อืม
เฮ้ย แค่ดอกไม้เน่าๆยังปกป้องเจ้าของอีกนะ จะชี้พวกเจ้าให้เป็นชิ้นๆ
หยุดนะ
ราชธินานามพรหมยุทธ์
นี่คือราชธินานามพรหมยุทธ์ หรือว่าจะเป็น
ฮะ ใต้เท้า
ใต้เท้าเหรอหรือว่าพวกเขาจะเป็นพวกเดียวกัน
นี่เป็น ดอกฤดีอาวรณ์นี่ เจ้าในการยอมรับจากดอกฤดีอาวรณ์ด้วยหรือเนี่ย
ต่อให้ความหวังเลือนรางข้าจะปกป้องเสียวอู โอกาสมีแค่ครั้งเดียว
ทำไมนะ ทำไมคนที่ได้ครอบครองดอกฤดีอาวรณ์ถึงไม่ใช่คนอย่างข้า ถ้าข้าได้ครอบครองดอกฤดีอาวรณ์แล้วก็ ข้าก็จะสามารถบรรลุถึงระดับนั้นได้ในทันทีเลย ลอดีอาร่า เจ้าจะทำใครก็ได้แต่เด็กผู้หญิงนี้ ห้ามแตะต้องเด็ดขาด กี่ปีแล้วนะในที่สุดราชาแห่งบุปผาขั้นเซียนก็ปรากฏสักทีและแถมยังยอมรับเจ้าของ ข้ายินดีจะปกป้องนางตลอดชีวิต
อ๋อ
อ๋อแม่นางน้อยเอาดอกฤดีอาวรณ์ของเจ้าออกมาให้ข้าเห็นเป็นขวัญตาได้หรือเปล่า
พี่ เพื่อท่านแล้ว ไม่ได้เป็นมนุษย์ต่อก็ช่าง
อืม อ๋อ อ๋อ
อย่านะ
สมกับจะเป็นดอกไม้ขั้นเซียนจริงๆ ใช่แล้ว ข้าไม่ควรหยาบคายต่อฐานะอันสูงส่งของท่าน
เขามองตัวตนข้าไม่ออกจริงๆเหรอ หรือว่าดอกฤดีอาวรณ์ดอกนี้ปกคลุมลมปราณข้าเอาไว้
รักษาสภาพกายแท้วิญญาณยุทธเอาไว้สูญพลังวิญญาณไปบ้างแล้วต้องสู้ให้จบโดยเร็ว
ทักษะที่สี่ผลดาวตกพยัคฆ์ขาว หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ใต้เท้า
ลูกพี่ใต้
ยอ
เขาไม่เป็นไร ปราณร้อนเจ็ดสายแผ่ซ่านในกายข้าเร่งขับพลังวิญญาณ นอกจากจะไม่เกิดความผิดปกติใดๆข้ากลับรู้สึกว่าพลังวิญญาณของข้ากำลังเพิ่มขึ้น นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เบญจมาศสวรรค์ เบญจมาศสวรรค์จริงๆซะด้วย เจ้าเคยกินสมุนไพรเซียนนี่
ไม่นึกว่าโลกนี้จะมีคนที่รู้จักเบญจมาสวรรค์อยู่ด้วย นี่มัน
สิ่งที่เจ้าเคยกินใช่สิ่งนี้หรือไม่ ใช่ งั้นก็ถูกแล้ว ไม่น่าล่ะว่าร่างกายเจ้าถึงมีลำแสงแบบนี้ลอดีอาร่าห้ามทำร้ายเด็กคนนี้ด้วยเช่นกัน เขากับข้ามีวาสนากัน หนุ่มน้อยเจ้ายินดีคารวะข้าเป็นอาจารย์หรือไม่จากพรสวรรค์ของเจ้าผนวกกับเบญจมาศสวรรค์ที่เจ้าได้กินเข้าไป ความสำเร็จในอนาคตต้องเหนือกว่าข้าอย่างแน่นอน
พอรู้บ้างว่าแต่เท้าคนนี้นิสัยแปลกประหลาดแต่จะรับลูกศิษย์ในสถานการณ์นี้เนี่ยนะ คำชี้แนะของราชธินานามพรหมยุทธ์ถือเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจอย่างมากสำหรับวิญญาจารย์ทุกคนทั้งยังรักษาชีวิตได้แล้วเจ้าเด็กนี่จะปฏิเสธได้ยังไง
คารวะเป็นอาจารย์นะได้ แต่ข้ามีเงื่อนไขอ๋อนางเป็นคู่หมั้นของข้าและเป็นผู้ทักษะรวมวิญญาณยุทธข้าด้วยเจ้าห้ามทำร้ายนางทักษะรวมวิญญาณยุทธงั้นเหรอ ดีมากข้ารับปากเจ้า เราเป็นเพื่อนที่รู้ใจกันที่สุดร่วมมือต่อสู้กันมาตลอดห้ามทำร้ายพวกเขาด้วย
นายเท้าพวกเขาเป็นเป้าหมายในภารกิจของเรา
มันเกี่ยวกับเป้าหมายภารกิจข้าตัดสินใจเองไม่ได้แต่ข้ารับปากเจ้าได้ งั้นข้าจะฆ่าคนหนึ่งแล้วกัน
เจ้าเป็นใครถึงกล้าบุกรุกหอสังฆราช ป้ายคำสั่ง คารวะผู้อาวุโส
พาข้าไปพบสังฆราช กินไส้กรอกฟื้นฟูพลังสักไม้แล้วดูฉากเด็ดๆกันต่อเลย เปิด WeChat สแกน QR Code มาช่วยจอมยุทธภูตถังซานอัปเดตตลอดปี ตัวอย่างเด็ดๆวอลเปเปอร์ตัวละครที่นี่ที่เดียว แล้วมาเป็นวิญญาจารย์สายอาหารกับข้ากันเถอะ
ตัวอย่างตอนต่อไป
หากในกลุ่มเรามีใครบาดเจ็บแม้แต่คนเดียวเจ้าก็เป็นศัตรูข้า
กับดักเบนจาม่ากูเจ้าคิดว่าโรงเรียนสื่อไลเคอร์ไม่มีพวกอย่างนั้นเหรอ แต่รังกายเด็กถือว่าเก่งตรงไหนกัน
เจ้าก็น่าจะเข้าใจเพราะเจ้ามีแค่หยิบมือยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า
อี้เสี่ยวกังต่อให้ตอนนี้ข้าบอกความลับวิญญาณยุทธคู่กับเจ้าลูกศิษย์ของเจ้าก็ไม่มีโอกาสจะรู้เสียแล้ว
นี่เป็นการแก้แค้นของเจ้างั้นเหรอ
เป้าหมายพวกเจ้าคงเป็นข้าสินะปล่อยคนอื่นไปซะลงโทษข้าได้เลย